ในยุคโลกร้อนอากาศแล้ง บ้านโปง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ มีอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ เป็นแหล่งเก็บน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง วันนี้มัคคุเทศก์น้อยแห่งบ้านโปง พามาชมความงามและมารับรู้ว่าทำไม ที่นี่จึงมีน้ำอุดมสมบูรณ์
หมู
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องชื่อเด็กหญิงสุทธิสาจีวา ชื่อเล่นชื่อน้องกิฟเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องจื้อเด็กหญิงขวัญชนกจีวา ชื่อเล่นชื่อน้องกวางเจ้า
สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงปิยชาทองชัย จื่อเล่นจื่อน้องตาล
ตรงที่น้องนั่งอยู่นี่นะเจ้าก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะเจ้า น้องก็จะพาทุกคนนะเจ้าไปพอแหล่งกำเนิดน้ำนะเจ้า ซึ่งน้ำตัวเนี้ยมาจากขุนเขาเป็นแหล่งต้นน้ำที่ใจในของชุมชนแห่งตีหนึ่งนะเจ้า น้องก็จะพาไปพอเจ้า
อ่างเก็บน้ำห้วยโจ้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีน้ำพอใช้ตลอดมา ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่อยู่ดีๆก็มีนะคะ ต้องมีทั้งความพยายามและความร่วมใจ กิฟกวางและตาลจะพาไปทำความเข้าใจมากขึ้นค่ะ
ถ้าน้ำมีไหนเธอดูละป่าต้นไม้ก็ป่าก็เขียวงามงามกว่าเธอว่างามกว่า เออนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูจุดกำเนิดน้ำกัน
คุณลุงประพันธ์สาริขิต
น้ำเพราะว่าน้ำออกหูเนาะ
ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำห้วยโจ้
เลี้ยงในบ้านโป่งของเรา
จะพาไปดูป่าต้นน้ำ
ตอนนี้เธอเขาไปดูกันเนาะ
ไม่ไกลจากชุมชน บอกว่ามีป่าที่สมบูรณ์
ตรงนี้ก็เข้าในป่า
แล้วก็มีฝายเล็กฝายน้อยกระจายอยู่ทั่วทั้งป่า
เธอดูป่าใช่ไหมมันอุดมสมบูรณ์ก่อน เมื่อก่อนเนี้ยฝายตัวเนี้ยมันจะใช้ฝายไม้ไผ่ตอกเนาะ
มาถึงตรงนี้เจอฝายค่ะ
จะได้ใช้น้ำตัวนี้ตัวเอง ฝาย <coughs> ที่ห้วยห้องไข่เนี่ย เพิ่นทำฝายแบบกึ่งถาวร ก็จะเอาดิน
กว่าจะได้ฝายแบบนี้มาทดลองทำกันหลายแบบ
กับปูนเนี่ย ที่มันมีบริเวณเนี้ยเอาผสม
จนมาลงตัวที่ฝายกึ่งถาวร น้องตาลจะเล่าให้ฟังค่ะ
และน้องก็ขอยกตัวอย่างจื้อฝายมา3ฝายนะเจ้า ฝายแรกก็คือฝายคอกหมู วิธีการทำก็คือเปิ้นใช้ไม้มาเรียงต่อกันเป็นสองข้าง แล้วเปิ้นก็เลยเอาหินมาวางไว้ตรงกลาง เปิ้นเลยฮ้องกันว่าฝายคอกหมูเจ้า แล้วฝายที่สองคือฝายถุงกระสอบ เปิ้นก็ย่าเหมือนฝายคอกหมู เพียงแต่ว่าเปิ้นเอากระสอบใส่หิน ใส่ทราย แล้วก็เอามัดปากถุงไปไว้ตรงกลางเหมือนกันเจ้า แล้วฝายที่เราใช้กันปัจจุบันก็คือฝายกึ่งถาวร เปิ้นก็ใช้ดินใช้หินใช้ปูน แล้วก็เปิ้นก็เอามาผสมกัน แล้วเอาหินมาเรียงเรียงเรียง แล้วเปิ้นก็เอาปูนเทเจ้า ฝายที่ดีที่สุดคือฝายแบบกึ่งถาวร เพราะว่า กักเก็บตะกอนได้ดี เก็บความชื้นได้ดีเจ้า
ฝายนี้ชาวบ้านนำแบบมาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นแบบที่ลงตัวที่สุดสำหรับชุมชน ฝายดีต่อป่าและชุมชนยังไงคะน้องกวาง
ประโยชน์ของฝายนะเจ้าก็จะมีกักเก็บตะกอนไว้หน้าฝาย แล้วก็ จะชะลอน้ำ ให้น้ำลงไปสู่หมู่บ้านได้ช้าลงบ่ให้ลงไปทั่วหมู่บ้านเจ้า แล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ ต้นไม้ที่อยู่ข้างๆลำธารตัวเจ้า
ป่าอนุรักษ์บ้านโปงเป็นป่าที่ชาวบ้านโปงช่วยกันดูแลสืบทอดมาจากบรรพชน พื้นที่ป่า 3,600 กว่าไร่ กำหนดเขตแดนป่าที่แน่นอน ใช้ทั้งกฎหมายและความเชื่อควบคุมค่ะ
ชุมชนบ้านโปงอ่ะเจ้ากับช่วยกันดูแลเจ้า มีมาตรการในการดูแลก็คือห้ามตัดไม้ทำลายป่าเจ้า ก่อนที่ชาวบ้านจะมาหาของป่านะเจ้าเราต้องขอไปขอเจ้าพ่อศาลโปงก่อนเจ้า เพราะว่าเปิ้นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าดูแลชุมชนบ้านโปงมาเมินเราก็ต้องขอก่อนเจ้า ถ้ามีการขอจะเหมือนกับจะไปลบหลู่เปิ้นเอียนะเจ้า ที่ชุมชนบ้านโปงได้อนุรักษ์มานะเจ้าก็เกิดป่าต้นน้ำขึ้นนะเจ้า ซึ่งป่าต้นน้ำเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะเจ้า
ทั้งชุมชนช่วยกันดูแล จึงยังมีไม้ใหญ่ให้ร่มเงา และเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ คนนอกชุมชนพากันมาเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าและน้ำของคนบ้านโปง
คือการบวชป่าเพื่ออย่าง เพื่อบ่ให้คนอื่นเนี่ยมาตัดไม้นะ จะต้องรักษาไว้ว่าต้นเนี้ย ไม้ต้นเนี้ยมันบวชไปแล้วนะ เธอไปดูจุดกำเนิดน้ำลองว่าน้ำมันออกมาอย่างไรนะ เนี่ยเธอหาเงาถ้าป่าไหนอุดมสมบูรณ์เรารักษาป่านะน้ำก็จะอุดมสมบูรณ์แล้วไหลมาหาเนี่ย
ตรงที่เด็กๆและคุณลุงประพันธ์ยืนอยู่ คือจุดกำเนิดต้นน้ำของบ้านโปง
แต่น้ำมันจุดกำเนิดน้ำมันออกมาที่นี่นะ
ชาวบ้านโปงช่วยกันดูแลป่า
เธอหาน้ำมันไหลตลอดปีเลย
ฝายช่วยเก็บกักความชื้น ต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำไว้ในดิน และส่งคืนกลับเป็นลำธารใสเย็น จุดกำเนิดของน้ำบ้านโปงอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ น้ำไหลออกมาจากรากไม้ เด็กๆบอกว่าสามารถชิมได้เลยเป็นน้ำที่สะอาดเหนือน้ำขึ้นไปก็เป็นป่าเขาไม่มีสารเคมีเจือปนแน่นอน จะชิมน้ำจะล้างหน้าสดชื่นสบายใจค่ะ
เย็นดีอะ เย็นสดชื่น อร่อย
ล้ำขนาดเจ้า
อีกสักครู่ไปดูความร่วมใจของชาวบ้านโปงจะช่วยกันทำฝายในป่านี้มีฝายนับร้อยๆแห่งค่ะ
โอ้ยเย็น โอ้ยเย็นจัง
ป่าอนุรักษ์บ้านโปงอยู่ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ป่ากว้างใหญ่ยังคงชุ่มชื้นอยู่ได้เพราะช่วยกันสร้างฝายไว้ในผืนป่าค่ะ
เนี่ยตอนนี้ฝ่าย ก็ห้องฝ่ายชะลอน้ำ
ฝายชะลอน้ำกว่า100 จุดกระจายอยู่ทั่วป่าบ้านโปงทำให้ป่าชุ่มชื้นอยากทราบวิธีการทำฝายกึ่งถาวรเดี๋ยวเด็กๆและคุณลุงจะพาไปชมค่ะ บริเวณนี้เป็นค่ายลูกเสือและสถานที่จัดกิจกรรมของชุมชนจะทำฝายบริเวณนี้ มีฝายต้นแบบหลายชนิดให้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่ก็เป็นฝายคอกหมู เป็นฝายแบบโบราณ พอใจ๊ได้บ่กี่ฝน มันก็ผุพัง แล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นจะรื้อไปแปลงเป็นฝายแบบ กึ่งถาวรเจ้า
ฝายแต่ละประเภทมีข้อดีแตกต่างกันไป ฝายคอกหมูหรือฝายกระสอบ เหมาะที่จะทำบนพื้นที่ดอยสูงเพราะเป็นฝายที่หาวัสดุได้จากในป่าไม้ไผ่และก้อนหิน แต่อาจต้องซ่อมแซมบ่อยกว่า ข้อดีคือไม่ต้องขนอุปกรณ์ขึ้นเขาเพราะหาได้จากในป่าเลยค่ะ ส่วนฝายกึ่งถาวรต้องมีปูนเพื่อผสมกับดิน ถ้าเป็นพื้นที่ที่รถยนต์เข้าถึงขนส่งสะดวกก็เหมาะดีนะคะ เราบอกไม่ได้ว่าฝายแบบไหนดีที่สุดต้องดูจากสภาพภูมิประเทศต้นทุนและความเหมาะสมอื่นๆ คนบ้านโปงตัดสินใจเลือกฝายกึ่งถาวรค่ะ
เจ้าและที่น้องเขานั่งอยู่นี่นะเจ้าก็เป็นวัสดุที่เขาจะทำฝายเป็นพวกนี้นะเจ้า
ตรงหลังน้องเขานี่นะเจ้าก็จะเป็นที่เขาจะเนี่ยฝายกับวันผูกเจ้า
เจ้าแล้ววันพุธนะเจ้าก็จะมีคนมาช่วยกันหลายขนาดนะเจ้า
นัดกันทำฝายหลายแรงหลายมือถึงจะเสร็จไวค่ะ
เจ้านี่ก็เป็นการทำฝายของคนในชุมชนนะเจ้า ซึ่งตอนนี้นะเจ้าคนในชุมชนก็มาช่วยกันนักนะเจ้า แล้วก็มีนักศึกษาเตยนะเจ้า ตอนนี้ก็เห็นว่าลุงพันธุ์เนี่ยกำลังขุดห้องแก่นอยู่นะเจ้า แล้วก็เห็นว่าต้อเนี่ยเปิ้นได้เอามากั้นไว้เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยไปแหมฝั่งหนึ่ง โดยบ่ต้องให้ลงห้องแหมนะเจ้า แล้วก็วันนี้เราก็จะทำกัน3ฝ่ายนะเจ้า ไปพอกันเลยเจ้า
เอาก้อนใหญ่เนอะ
ฐาน
เอาก้อนใหญ่ก้อนใหญ่เอาก้อนใหญ่นะเจ้า
ฐานต้องใส่ก้อนใหญ่ก่อนนะที่จริง
โอ้
ไหวป่ะลูก
เอาก้อนใหญ่เอาลูกแก้วแก้วฝาของน้องกิ๊บ
อัตราส่วนผสม ปูน1ส่วน ดิน8ส่วน ช่วยกันเรียงหินในร่องแกนที่ขุดไว้ เทส่วนผสมปูนลงไป ได้เวลาร่วมแรงแล้วค่ะ
แรงเราเป็นหนึ่งรวมกัน งานก็เสร็จในเร็ววันฝ่ายในฝันก็ม่วนใจ ดินคนมาก่อรวมปูนทราย น้ำเส้นหนึ่งเรากั้นสาย เพื่อต่อสายน้ำให้หลั่งไหล ต่อพืชพันธุ์แผ่นดินชุ่มเย็น ต่อชีวิตให้สดใส ต่อวิญญาณต่อลมหายใจ ต่อรักเราไว้ให้นาน ฝ่ายช่วยเราดักตะกอนใบไม้และดักตะกอนใจ ใจสู่ใจร่วมใจสื่อสาร งานเล็กหรือใหญ่คือการงาน ร่วมกันสร้างก็เบิกบาน เพื่อถิ่นฐานบ้านเราสดใส ต่อวิญญาณต่อลมหายใจ ต่อรักเราไว้ให้นาน
เสร็จแล้วฝายกึ่งถาวรสร้าง3ฝายไว้ใกล้ๆกัน เพราะจะทำเป็นจุดพักผ่อนให้ชุมชน เป็นจุดเรียนรู้เกี่ยวกับฝายให้กับผู้สนใจ
ฝายนี่นะเจ้าก็เป็นฝายที่ยะเสร็จแล้วนะเจ้า ยะแค่บัถึงครึ่งวันก็แล้วละเจ้า ที่ฝายนี้เสร็จโวยนะเจ้าก็เพราะว่ามีคนมาช่วยกันนักแล้วก็มีความสามัคคีเจ้า
ฝายนี่นะเจ้า ภายใน6 ชั่วโมงก็แห้งแล้ว แล้ววันพุธก็จะใช้ได้ตามปกติเจ้า
ฝายนี้นะเจ้าก็จะมีประโยชน์กับชุมชนมากมายเลยนะเจ้า เช่นเก็บ ตะกอนไว้หน้าฝายนะเจ้าก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้คนในชุมชนเมื่อฮ้อนนะเจ้ามาเล่นน้ำอย่างกันได้ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือให้ป่าบริเวณแถวนี้ชุ่มชื้นขึ้นเจ้า
ฝายของเฮาเย้
เห็นเรื่องราวดีๆที่บ้านโปงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็รู้สึกภูมิใจในเรื่องการจัดการชุมชนอย่างมีส่วนร่วมแล้วเด็กๆก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนด้วยน่ายินดีที่นี้นะคะฤดูฝนก็ชุ่มชื้นการกักเก็บน้ำทำให้มีเห็ดมีอาหารจากป่ามากมายหลายอย่างแล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ด้วยใครสนใจอยากจะติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นี้นะคะมีเรื่องราวที่ชาวบ้านอยากจะเล่าอยากให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะ ช่วงท้ายรายการทุ่งแสงตะวันมีสารคดีสั้นคุณค่าแห่งการออมเด็กๆออมเพื่อไปให้ถึงความฝันวันนี้ไปดูความฝันของน้องตาหวานค่ะ
รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
เด็กๆสร้างวินัยการออมและทำงานด้วยระบบเหมือนจริงของธนาคารที่โรงเรียนวัดจำปาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เด็กๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเด็กๆเขาเนี่ยได้เคยฝากอยู่แล้วค่ะแต่นี้พอมีโรงเรียนธนาคารขึ้นมาเนี่ยเด็กๆเขาก็ยิ่งชอบใจที่ว่าเขาไม่ต้องไปเบิกไกลไม่ต้องไปฝากไกลก็ฝากที่โรงเรียนเราเลยนะคะเด็กๆที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาก็มีความสุขในการที่จะทำงานค่ะ
เด็กบางคนฝากเงินไว้ที่โรงเรียนธนาคารเพื่ออนาคต บางคนออมเงินเพื่อซื้อของที่อยากได้ อดใจรอจนเงินครบ วันนี้น้องตาหวานมาถอนเงินค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ค่ะ หนูมาถอนเงิน200 บาทเพื่อไปซื้อสีค่ะ
ชวนพี่ชายมาร้านเครื่องเขียน ตาหวานชอบวาดรูประบายสี อยากจะได้สีสวยๆใหม่ๆเก็บเงินซื้อเองค่ะ
เอาอันนี้ 24
เยี่ยมมากเลย
เท่าไหร่คะ
ทุกความฝันของเด็กๆเป็นจริงได้ด้วยการออม รู้ออมรู้คิดก่อนใช้จ่ายนะคะ
นี่ค่ะ หนูซื้อสีด้วยเงินเก็บของตัวเอง หนูภูมิใจมากเลยค่ะ
พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า ติดต่อเราตามหมายเลขที่อยู่ของอีเมล แล้วก็ Facebook ดังที่ให้ไว้นี้นะคะ สวัสดีค่ะ